เอ้ยให้แล้วทุกคน กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกลับมาพบพอกับ แม่น้องต้นข้าวหอมน้อยอีกแล้วเนาะหรือว่าน้องข้าวหอมนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาดที่เถอะ เสียงไห้เพิ่นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่เบิ่งเลย มื้อนี้กับมื้อวันศีลเนาะวันศีลรับพี่น้องเลยกะทางสรดาก็บ่ได้เมื่อใส่บาตรเนาะเพราะว่า <laughs> ยากลูกน้อยพี่น้องเลย ยากลูกยากน้อง มาดูปะ นะ จ้าเอท่านผู้ชมจ้ะ อืม ท่านผู้ชมจ้าจ้ะโอ้ พี่น้องเลย <laughs> เบิ่งแม่จะผ่าห่อให้มา ว้าผ่านี่โคตรนิ่มแล้วก็อุ่นอีกพ่อแม่พี่น้องเลย นิ่มคักนิ่มแน่เนาะผ้าห่มเพิ่น ผ้ากะ อย่างนิ่มเลยนะพี่น้องเลย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะมันไป เพิ่นหิวนมเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นตื่นมา เพิ่นตื่นมาเพิ่นหิวแล้ว ก็เมื่อกี้นี่ก็ทางแม่ก็ไปเอางัวออกเนาะก็เลย เพิ่นตื่นพอดีพี่น้องเลย โดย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  โดยไปหายไปหาย แพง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  เบิ่งดูเอาหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู ทำอะไรมาเนี่ย เบิ่งเบิ่ง วายคิวยักษ์ อุ้ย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 เบิ่งดูพี่น้อง คือแม่อยู่บ่ คือแม่อยู่บ่เนาะดู โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเอาเพิ่นกินนมก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นกินนมแม่เด้พี่น้องเลย เพิ่นหิวนมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องกินนมก่อนเนาะเดี๋ยวสิมาพูดคุยกันพี่น้องเลยโดย โอเคจ้าทุกคนตอนนี้ก็กิน กินนมอิ่มเดี๋ยวเนาะโดย เป็นไรเด้อ หืม กินนมอิ่มแล้วเป็นจังไรวันนี้ <laughs> แต้มคิวยักษ์ให้เพื่อน นี่ทุกคน ทุกคนเบิ่งหน้าเลยเบิ่งหน้าคนเด้อ เบิ่งหน้าคนเด้อ เบิ่งหน้าคนเด้อเบิ่งหน้าคนเด้อ นี่ เบิ่งเด้อ เพิ่นอันมา เพิ่นกินนมอิ่มพี่น้องผู้ <laughs> คอหักเลยค่ะเฮ็ดอย่างแบบสั้นน่ะนะ <laughs> ปูโซโซอันว่าพุงบ่ดุนะโอ้ยดะโซพุงบ่ดุ เวลาเพิ่นนอนนี่เนาะทุกคน อันว่า ทำผ้าออกเบิดเลยพี่น้องเลย โดยเพิ่นเป็นคน <laughs> อันว่าดิ้นเก่งเนาะขยับตัวนี่โคตรเก่งเลยนะ เบิ่งหน้าเพิ่นดูเฮ็ดหน้าบ่สนใจนะพี่น้องเบิ่งเด้อ อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี เร็วๆ เร็วๆ เฮ็ดหยังคออ่อนแท้นะ ให้คนเมาเหล้าอ่อน สบายดี เอฟ ซี เร็ว <laughs> สบายดี เอฟ ซี ก่อน อ่ะยิ้มไหมอ่ะส่งยิ้มเลย เบิ่งเสียงหายใจเพิ่น <laughs> คือกันอยู่บ่พี่น้องคือกันอยู่บ่นี่เบิ่ง อืม คือกันอยู่บ่นะลูกคือแม่อยู่บ่คือแม่อยู่บ่ อืม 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 อืมขึ้นเด้ ขึ้นคนน้อยเด้ อ่ะสบายดีเร็ว สบายดี เฮ็ดคอเอียงเฮ็ดคอเอียงเฮ็ดดีๆนะคอค่ะเออเออ เออคอหัก เพิ่นม่วงนอนพี่น้องเว้ยเพิ่นม่วงนอนเนาะเฮากวนเพิ่นสิเป็นแบบนี้แหละถ้าปกติเพิ่นอันว่า ถ้าเพิ่นตื่นเต็มที่เพิ่นก็สิแบบตาเพิ่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกอันนี้เพิ่นยังอยากนอนอยู่เนาะนะ นี่ทุกคน คิ้วยักษ์ <laughs> คิ้วยักษ์คิ้วยักษ์ อุ้ย หุยบ่ดู หุย หุยลักษณะคล้ายๆเพิ่นเห็นนี่พี่น้องเลยคือคล้ายๆเพิ่นเห็นแม่นี่เนาะ ผ้านี่นะโคตรฮ้อนเลยพี่น้องเลย ฮ้อนนี่กับบ่เว้าเลย นั่นแน่มันจงยิ้มมันน้ำหลังพี่น้องไอ้เบิ่ง <laughs> เบิ่ง สบายดีแล้วไหม สบายดีท่านท่านผู้ชมเด้อสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงสนุก สบายดีป้าลุงคอ เห็ดคอหนะ เห็ดคอหนะ เห็ดเอียงเอียงหนะเอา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 คอหักไปเลยเอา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  คนมาเหล่าแห่นี่ หืม อ่ะล่ะ <laughs> ตั้งเฮ็ดเป็ดอีกแล้วขนาดจับไว้ก็ยังเอียงไปเอียงมาอยู่ สบายดีแล้วไหมอันนี้ลากตะดีลงมาเบิ่งเบิ่ง นี่เฮ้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  เอ้ยเฮ็ดไปกิ้วยุงนะ ทุกคนเบิ่ง ทุกคนเบิ่งน้องอันว่าชื่อจริงเพิ่นชื่อน้องอัน วรรณภาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชื่อเด่นเพิ่นชื่อน้องข้าวหอมหรือว่าน้องต้นน้องต้นหอมนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ สบายดีป้าลุงมาดู สบายดีป้าลุง เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าใส่เพนเพิร์ดในเพิ่นเนาะเพราะว่ามัน อันว่าฝนตกดินพ่อแม่พี่น้องเลย กะเล็กน้อยก็ยังบ่ทันฮอดเดือนอยู่แต่ว่าเฮากะซักผ้าห่มหรือว่าผ้าอ้อมมันบ่แห้งเนาะ ก็เลยใส่เพนเพิร์ดให้เพิ่นแต่ว่าเพนเพิร์ดก็หมดแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่อ้าวหัวอ้าวหัว ท่านได้ไปซื้อเพนเพิร์ดให้เพิ่นเนาะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ว่าสิไปก็ยากเวียกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขนมขนมพี่น้องเลย กระทั่งน้องเพิ่นก็บ่ยอมนอนเลยเมื่อวานนี่ก็แม่ แม่ว่าสิไปซื้อเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็มีแต่ให้พี่น้องเลยให้แบบ บ่อยากให้เฮาไปอะนะคือฮู้จักนี่แหละพี่น้องเลย ฮู้จักบ่ลูก หึ ฮู้จักบ่บ่อยากให้แม่ไปบ่ แข้งขาเพิ่นน่ะเป็นมัดๆได้พี่น้องเลยผู้ เอาเอาเฮ็ดไปจังเลยเอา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  เอาสบายดี สบายดีป้าลุงมาดู เอาลากลงไปดินเพิ่นน่ะ <laughs> เต็มคิวยักษ์ให้เนาะ ให้คิวเพิ่นนาพี่น้องเลย ก็คิวเพิ่นก็มีอยู่แหละแต่ว่ามันหักอยากให้มันหนากว่าเก่าเนาะ เพราะว่าเล็กน้อยกะ <laughs> ช่วงนี้กำคิวกำลังขึ้นนะ คิวเพิ่นเป็นสีทองกันนะพี่น้องก็เลยอยากให้คิวเป็นสีดำๆเอ้า เบะบัดนี้เอ้าเบะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกี่ได้เลย ก็กี่ได้นี่นะ ก็กี่ได้นี่นะได้แนวผู้ใดได้กี่ได้แท้นี่อ่าให้เงียบสายตาใส่ ได้แนวแม่สนุก ได้แนวแม่ข่อยตัวแล้วแม่ข่อยกี่ได้เนาะพี่น้อง ได้แนวแม่ข่อยบ่ลูก แม่ข่อยกับพายขี้ได้เนาะ งามแต่ในรูปบ่ลูกตัวจริงบ่งามบ่ลูกบ่ <laughs> เฮ็ดคักแค่ได้เพิ่นนอนเนี่ยพี่น้อง มีเอแพทย์เดียว มื้อนั้นเนาะ ทางทางยายเพิ่นก็อยู่ข้างนอกสารดาก็ไปซื้ออันบา เครื่อง มาให้เพิ่นเฮ็ดขนมนี่แหละ เพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงไห้แอ้เพิ่นว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นหรือว่าทางยายเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นตกที่นอน น้อยๆเดี๋ยวเบิ่งแม่พี่น้อง ขนาดน้อยๆยังไปเป็นเลยได้นี่ได้ เด็กน้อยยังบ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่ เพิ่งสิได้ มือมือนั่นสิบห้าเนาะสิบสิบห้ามือมือวันพุธพี่น้องเอ้ยสิบห้ามือวันพุธ มื้อนี้ก็ถือวันพุธอีกแล้วเนาะมันประหัสได้ วันพุธตัวนั้นนะพี่น้องบ่แม่นพุธตัวนี้เนาะ พุธตัวนั้น สิบห้า สิบหกวันศุกร์สิบเจ็ดวันเสาร์สิบแปดวันอาทิตย์ สิบเก้าวันจันทร์สามวันอังคารสิบเอ็ดวันพุธสิบแปดเอ้ยสิบสองวันนี้บอกผิดไปพี่น้องเลยหาก็ได้สิบสองวัน <laughs> ข่อยหาก็ได้สิบสองวันเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ฝากติดตามให้ในเด้อนะลูกเนาะ ฝากติดตามให้ในเด้อเพื่อจะได้มีเงินมาซื้อขนมเอ้ยซื้อนมบ่ลูกซื้อนมซื้อเป็นเพิดบ่ บ่ <laughs> ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะนะลูกเนาะ เอ๊ะล่ะ เพิ่นให้นี่ก็ให้นี่เสียงตะบิดน่ะเสียงดังเอ๊ะแล้วบัด คอยลงคอยลงเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง อึบ อึบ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  เห็ดคือคอหมอดำแท้นี่อ่ะอ่ะเห็ดลงไปอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ห่อนห่อนน้ำผ้า ตั้งอ่อนนี่พี่น้องเพิ่นอยากนอนนี่ไปไปนอนไปใช่ปะ ไปนอนก่อนปะ หืมไปนอนก่อนบ่ เอาซาสินอนแล้วบอกอันลาท่านผู้ชมก่อนอันลาป้าลุงก่อนนะเร็ว มาส่งเยี่ยมให้ก่อน ไป มาส่งเยี่ยมให้ก่อน สบายดีจ้ะ น้องข้าวหอมไปนอนกันเด้อป้าลุงจ้ะ บอกแล้วไหม อาปากจงป้อง <laughs> อาปากจงป้องอยู่พี่น้องไปไปนอนไปไปนอนไป เอ๊ะเอ๊ะเป็นยังเดี๋ยวนี้ปวดอึบ่ นอนนอน นอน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  นอนนอนเออ อืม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  อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม ต้องเอามาล้อมหัวเพิ่นไว้เนาะทุกคนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันสิ เล็กน้อยหัวเพิ่นนั่นเนาะ มันสิเย็นหัวเพิ่นนะ เพิ่นยังน้อยอยู่ แล้วก็ล้อมหัวเพิ่นไว้ แล้วก็ผ้าอันผ้าห่มตัวนี้เต็งเทิงอีก หน่อยเพิ่นนั่นมาขยับตัวได้เก่งพี่น้องเลยให้เพิ่นนอนนิ่งๆเนาะ ปกเอาครึ่งหนึง นอนบ่ลูก หืม มันนภาสินอนบ่ นอนซะเด้อ อืมอืมอืมคิวยักษ์ <laughs> ทุกคนคิวยักษ์ นี่เพิ่นกำลังสินอนเนาะ นอนบ่ลูก นอนนะบ่ ค่อยนอนกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยป้าลุงจ้ะ นอนก่อนเด้อบ๊ายบายจ้ะเนาะ นะลูกเนาะ อันแน่อันนอนจ้ะเด้อจ้ะเด้อ อันนอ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 น นอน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  นอนนอนแม่บอกกวนแล้ว <laughs> ฮันเน่สิรักเงียบจ้ะนี่นะ สิรักเงียบไข่เลยนี่นะไหนแก้มเลยเป็นบ่เป่าอยู่เอ้ย <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้ กะทางสารดาก็บ่ได้ลงใส่บาตรน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยห่อข้าวปลารับประดินเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เมื่อมีแต่ทางทแม่เพิ่นเมื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เมื่อน้ำเพิ่น ยากจะมาน้อย <laughs> ปีนี้ยากแล้วเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลำพังตัวคนเดียวพี่น้องเอ้ย กะ ดอยเพิ่น เพิ่นแหละสองอีกสองสามเดือนสามเดือนสี่เดือนเพิ่นแหละเนาะ กะ ตอนแรกกะบาสี อันนั้นพี่น้องเลย ตอนแรกนี่บาสีให้ประมาณ สามเดือนเนาะสามเดือนหรือบาสี่เดือนนี่แหละพี่น้องเลย กะทางจรดาบาสีให้เพิ่นกินนมนะก็คือกินนมแม่ประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนนี่แหละ แต่คิดไปคิดมาแล้วนมกับแพงพี่น้องเลยกะทางสาวระดากับบ่ได้ไปหาเงินหาคำทางใดเนาะ กะ ว่าสิให้กินนมแม่พุ่นแหละจนเท่าเพิ่นใหญ่พุ่นแหละว่ะแต่ต้อง ปั๊มไว้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะก็ให้เท่าแม่เพิ่นเอาออกมาแช่ละลายแล้วละลายละลายน้ำให้เนาะพี่น้อง ว่าให้ได้ๆเนาะว่าเงินคำกับมันหายากซุมื้อนี่พี่น้องก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการอีหยังเนาะ ก็ ถ้านมเฮามันยังมีหลายเพราะว่าช่วงนี้น้ำนมมันมาเร่งอยู่แล้วเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งเดือน เดือนปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เริ่มโตแล้วพี่น้อง บางคนมาเห็นพี่น้องเลยเนาะก็ว่า เออทางน้องนี่ก็ โตไวเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ช้ำฮอดมาเล็กน้อยประมาณ เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนพุ่นแหละพี่น้องเลยแต่เพิ่นนั่นคุยไวๆพี่น้องเลยเนาะ แบบอวบขึ้นมุกขึ้นเนาะพี่น้องเลย เพิ่นคุยไม้ไว้เนาะพี่น้องเลย ทางน้องเพิ่นก็ <laughs> ผู้เสียงหายใจเพิ่น หายใจนี่เป็นตาย้านแท้เสียงหายใจนี่ อยู่ เล็บลงไปดินนะ กลางคืนนี่เวลาเพิ่นปลุกแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิฮ้อง ไม่ใช่ลักษณะไม่ใช่เลยพี่น้องเอ้ย อืม เสียงเพิ่น ขยับเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแล้วก็เอ๊ะแล้วก็ตื่นนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเสียงให้เฮ็ดเฮ็ดให้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้หรอกพี่น้องเพิ่นน้องเอ๊ะขึ้นมาประมาณนี้แหละ ส่งสัญญาณให้แม่เนาะ ก็คือเพิ่นลุกมากินนมตอนกลางคืนเนาะ ก็ประมาณ สามรอบถึงสี่รอบได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลุกกินนะเนาะ สมมติว่าเพิ่นนอนประมาณ ทุ่มหนึ่งนี่พี่น้องเนาะทุ่มหนึ่งนี่ไปหาเที่ยงคืน เที่ยงคืนนี่เพิ่นตื่นพี่น้องเอ้ย เฮาเข้านอนได้เนาะเฮาเข้านอนก็ประมาณสองทุ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยสองทุ่มหรือสามทุ่มเนาะเพื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วนะพี่น้องประมาณสามทุ่มสารดาได้นอน สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่เพิ่นตื่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พี่เดะ ตีสองเนาะตีสองได้ตื่นสี่โมงเช้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฮู้จักเวลาเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกๆเนาะมาตอนแรกเกิดนะพี่น้องเอ้ย ให้ ให้เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีนมกินเลยพี่น้อง กระทั่งสารดาก็ยังบ่ได้ไปซื้อนมซื้อหยังมาไว้เตรียมไว้นะแต่ว่าซื้อมาเมื่อนั้นก็ ไปซื้อมาให้เพิ่นตื่นมาเมื่อนั้นก็ หลังจากที่นอนในคืนหนึ่งเนี่ยเพิ่นตื่นมาเนาะเพิ่นให้นะพี่น้องเขาก็นมนม นมสารดาก็ยังบ่ทันมานะ แต่ไปซื้อนม ดีอัน เด็กเด็กแรกเกิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาอะไรเพิ่นกินแต่เพิ่นท้องเสียนะพี่น้องท้องเสียแบบใดท้องเสียแบบ เพิ่น ขับถ่ายแบบบ่หยุดบ่หย่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบออกอยู่ตลอดนะพี่น้องออกอยู่ตลอดก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นกินนะ ก็เลยหยุดไปก่อน บัดนี้ก็ บ่ได้เอาให้เพิ่นกินเลยหั้นนะก็พยายามให้ดูดแต่นมแม่นี่แหละแต่ว่าก็สิมีแต่น้ำ น้ำเหลืองๆเนาะหรือว่าเป็นน้ำข้าวน้ำข้าวเพิ่นว่าพี่น้องทางท่านหมอเพิ่นแนะนำมาว่า น้ำนมเฮาเนาะตอนที่เฮายังบ่ทันมานี่ มันสิเป็นนมข้าวเพิ่นว่าพี่น้องน้ำสีเหลืองๆเนาะ และให้เพิ่นกินเลยก็ไล่เพิ่นว่ามันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่ามันก็ ดีได้โรคเพิ่นว่าน้ำนมตัวนี้มันบ่แม่น ตัวเสียเพิ่นว่านะพี่น้องทางหมอเพิ่นแนะนำมาเนาะก็เลยให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินอันนั้นแล้วก็อยู่พี่น้องเอ้ย และ มื้อนึง สองมื้อมื้อที่สองมาแหละน้ำนมมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำนมมาแล้วก็เจ็บเนาะเจ็บแล้วก็เพิ่นก็ได้กินแล้วก็นอนบัดนี้พี่น้องเอ้ยนอนได้นอนดีได้อพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นน่ะ คือคือซุมื้อนี้แหละเนาะเพิ่นได้กินนมแม่เพิ่นก็กลางเว้นเพิ่นก็นอนนอนพี่น้องเอ้ย แต่ฮอดยามเวลาเพิ่นตื่นก็ตื่นได้อพี่น้องเอ้ย ที่นี่เพิ่นก็นอนเนาะเพิ่นตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะตื่นแต่ตีสี่ เพิ่นเห็นยายเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของเมื่อตักบาตรใส่บาตรนี่แหละ เพิ่นก็ตื่นมาพี่น้องเอ้ย ตื่นมานำยายเพิ่น เอ๊ะเอ๊ะปลุกยายนะปลุกยายลุกดึงข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย กระทั่งสารดาก็ไปลุกมาดอก <laughs> หัวคาทั้งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามเพิ่นตกที่นอนเนาะเพิ่นตีงเป็นนะ ที่นอนซ้ำนี่เนี่ยเพิ่นตกพี่น้องเอ้ย เมื่อนั้นก็ เพิ่นเอาก้นลงพี่น้องเอ้ย ถิ่มตูดลงเนาะถิ่มก้นลงป้า กองก้นกระจูดอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยทางยายเพิ่นขึ้นมา หัวมันยังอยู่เครื่องพุ่นบัดก้นบัดถิ่มลงมาเลย บัดเมื่อนั้นบัดทางสันดาบัด เพิ่นเอาคอลงกันมื้อน่ะเอาคอลงย่อนคอตะโซดอยู่ก้นขี้มันยังอยู่เทิงพี่ ไปเป็นขนาดพี่น้องเอ้ย ขนาดยังบ่ทันได้ฮอดเดือนก็ได้ เดือนหนึงสองเดือนนี่ป้าซ้ำสิเก็บไปจัก <laughs> ป้าบ่ได้เด้นะพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นนอนเนาะถ้าเดือนหนึงสองเดือนเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่น ขยับตัวได้เก่งพี่น้องเอ้ย น้องต้นข้าวหอม บางคนก็เอิ้นว่าน้องน้อง น้องข้าวหอมผู้บางคนก็น้องต้นหอมเนาะ แต่ผู้บางคนก็เอิ้นว่าน้องต้นข้าวหอมเอิ้นชื่อยาวเลยหั้นนะ ก็แล้วแต่พี่น้องก็ชื่อเดียวกันเดี๋ยวเนาะแต่เอิ้นแบบสั้นๆหั้นนะ น้องข้าวหอมก็ได้หรือว่าน้องต้นหอมก็ได้พี่น้องเนาะเรียกได้แบบซี่ก็เออ แล้วอันมันแล้วแต่เฮาสิเอิ้นหั้นนะเนาะ <laughs> สะดวกสบายกันเอิ้นแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ สารดาก็เอิ้นน้องข้าวหอมบางทีก็บางทีก็เรียกต้นหอมนำเนาะ แต่ส่วนใดกับ มีแต่เรียกชื่อจริงเพิ่นแหละพี่น้องชื่อน้องบรรณภานั่นแหละเนาะ บรรณภาเนี่ยก็ สิเป็นชื่อทางเอื้อยวิวดี้เพิ่นลูกพี่ไอ้เตียงพี่น้องเพิ่นมาตั้งชื่อให้เนาะ ก็เลยตั้งให้เพิ่นพี่น้องเลย โดยก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเนาะกับทางสารดาก็คือสิลำลาพาจากทุกๆคนไปแล้วเนาะไปพบไปพ้อสารดาอยู่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของสารดาโดยบ่ข้ามโฆษณาแล้วเนาะโดยกระทั่งสารดาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายได้ โดยกระทั่งมื้อนี้กันเนาะทางสารดาก็ ขอขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาตลอดเลยพี่น้องเอ้ยยังเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ที่เมตตาและสงสารลูกของของสารดาและสารดานำพี่น้องเลยเนาะ โดยขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้ได้เนาะกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันบันดีเนาะก็ขออวยพรโดยใส่ให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อก็ขอให้สุขกายสบายใจ ขอให้มั่งมีเงินทองดังได้มาเทมา ดำด้วยดำด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะโดยอาสำหรับคลิปนี้เราทางทางทางสาวลัดดาก็คือสิได้ลำลาพาจากไปแล้ว โดยอากาศก็จะขอกล่าวคำว่า สบายดี